สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่การร่วมพูดคุยสำรวจแนวคิดกันในวันนี้นะคะ หัวข้อที่เราจะเจาะลึกกันก็คือมุมมองที่น่าสนใจมากๆเกี่ยวกับ productivity ค่ะ ไม่ใช่แค่เรื่องว่าทำงานให้เร็วขึ้นหรือทำได้เยอะขึ้นนะคะ แต่เป็นเรื่องของการกล้าที่จะเริ่มต้นใหม่
อืมอืม
ครับ
เพื่อให้แน่ใจว่าเรากำลังใช้พลังงานความมุ่งมั่นของเราเนี่ย ไปกับสิ่งที่ใช่จริง
ครับผม ซึ่งแนวคิดนี้ก็ได้อิทธิพลสำคัญมาจากแหล่งข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้ค่ะ คือบทที่ 9 ของหนังสือ Productivity คิดแบบเยอรมันลงมือทำแบบญี่ปุ่น
ๆ อ๋อครับ เล่มนี้เอง
ค่ะ แหล่งข้อมูลนี้เขาเสนอว่ากุญแจสำคัญเลยนะ สู่การทำงานที่มีประสิทธิภาพแล้วก็มีความสุขแบบยั่งยืนเนี่ย
ครับ
อาจจะไม่ใช่แค่เทคนิคจัดการเวลาอย่างเดียว
อืม ไม่ใช่แค่เทคนิค
แต่อยู่ที่ความกล้าที่จะเปลี่ยนเส้นทาง หรือแบบปรับสภาพแวดล้อมที่ไม่เอื้ออำนวย
อืมหืม
วันนี้เราจะมาลองแกะรอยแนวคิดนี้กันดูค่ะว่า การตัดสินใจที่ดูเหมือนเสี่ยงๆแบบนี้เนี่ย มันจะนำไปสู่ productivity ที่แท้จริงได้ยังไง
ใช่ครับ คือประเด็นหลักๆที่บทนี้เขาชวนให้คิดเนี่ยนะครับ คือการตั้งคำถามกับสิ่งที่เรากำลังทำอยู่อะว่าเอ๊ะ มันสอดคล้องกับคุณค่าหรือเป้าหมายลึกๆของเราจริง ๆ หรือเปล่า
อืม
ไม่ใช่แค่พยายามเพิ่มประสิทธิภาพให้กับงานที่ แบบว่ามันอาจจะไม่ตอบโจทย์ชีวิตเราตั้งแต่แรกแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ เข้าใจค่ะ เหมือนกับว่าต้องหยุดดูแผนที่ก่อน ก่อนที่จะเร่งความเร็วในการเดินทางใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ ใช่เลยแบบนั้นเลย
ซึ่งตรงเนี้ยแหล่งข้อมูลเขาบอกว่ามีวิธีคิดแบบเยอรมันเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย คือเรื่องความกล้าตัดสินใจ
ถูกต้องครับ แนวคิดที่ได้รับอิทธิพลจากเยอรมันในบริบทนี้ ก็คือการเน้นความสำคัญของการตัดสินใจที่ชัดเจนเด็ดขาด
ชัดเจนเด็ดขาด
ครับ เมื่อตระหนักแล้วว่าเฮ้ยเส้นทางอาชีพหรือสภาพแวดล้อมปัจจุบันเนี่ยมันไม่ใช่แล้ว การที่เราจะฝืนทนอยู่ในสถานการณ์ที่มันบั่นทอนจิตใจ หรือส่งผลเสียต่อสมดุลชีวิตเนี่ยนะฮะถือว่าเป็นการทำลาย productivity ในระยะยาวเลย
อ๋อ ค่ะ
การกล้าเริ่มต้นใหม่ แม้จะมีความไม่แน่นอนอยู่บ้าง แต่ก็อาจเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าที่สุดเพื่อคุณภาพชีวิต แล้วก็ผลลัพธ์ที่ดีกว่าเดิมนะครับ
การตัดสินใจแบบเด็ดขาดเพื่อเปลี่ยนแปลง ฟังดูมีพลังนะคะ แต่ก็น่าจะท้าทายสำหรับหลาย ๆ คนเหมือนกันเนอะ
ครับ ก็ท้าทายครับ
แล้วแนวคิดนี้พอมองในภาพใหญ่ขึ้น มันไปเชื่อมโยงกับปรากฏการณ์ในโลกการทำงานยุคปัจจุบันยังไงบ้างคะ อย่างเรื่องที่คนลาออกกันเยอะ ๆ หรือ quiet quitting อะไรพวกเนี้ย
เป็นจุดเชื่อมโยงที่น่าสนใจมากครับ คือแนวคิดเรื่องการกล้าออกจากสภาพแวดล้อมที่เป็นพิษ หรือไม่ส่งเสริมการเติบโตเนี่ย
ค่ะ
ซึ่งอาจจะมองว่าเป็นส่วนหนึ่งของวิธีคิดแบบเยอรมัน ที่เขาให้ค่ากับคุณภาพชีวิตมากๆ
อ๋อ ค่ะ
มันก็ไปสอดคล้องกับปรากฏการณ์ที่เราเห็นชัดเจนขึ้นในยุคนี้เลย เช่น Great Resignation หรือ Quiet Quitting ที่พูดถึง
อืม ใช่ค่ะ
สิ่งเหล่านี้มันสะท้อนว่าคนทำงานรุ่นใหม่ ๆจำนวนมาก เขาไม่ได้มองแค่เรื่องผลตอบแทนทางการเงินอย่างเดียวแล้ว แต่ให้ความสำคัญมากขึ้นกับpurpose หรือความหมายของงาน
ค่ะ
ความหมายของงาน
ค่ะ
รวมถึง autonomy หรืออิสระในการทำงาน แล้วก็ work life balance ที่ดี
ค่ะ
พวกเขาเริ่มตระหนักแล้วว่า การทนอยู่ในที่ที่ไม่ใช่เนี่ย คือต้นทุนที่สูงเกินไปจริง
อ๋อ หมายความว่าแนวคิดเรื่องกล้าเปลี่ยนเนี่ย มันก็ไม่ใช่เรื่องใหม่ซะทีเดียว แต่ว่าตอนนี้มันเหมือนกลายเป็นกระแสหลักมากขึ้น เพราะค่านิยมของคนทำงานเปลี่ยนไป
ๆ ประมาณนั้นครับ คือมันมีมาเรื่อยๆ แต่ตอนนี้เหมือนชัดขึ้น คนกล้าแสดงออกมากขึ้น
แล้วฝั่งองค์กรล่ะคะ มีการปรับตัวเพื่อตอบสนองแนวคิดแบบนี้บ้างไหม
มีครับ มีการปรับตัวที่ชัดเจนเลย องค์กรสมัยใหม่หลายแห่งเขาเริ่มเข้าใจแล้วว่า การเสียพนักงานเก่งๆไป เพราะพวกเขาไม่มีความสุข หรือไม่เห็นโอกาสเติบโตเนี่ย
ค่ะ
มันเป็นความสูญเสียที่ใหญ่กว่าการลงทุน เพื่อรักษาพนักงานไว้ซะอีก
จริงค่ะ
เราก็เลยจะเห็นการให้ความสำคัญกับเรื่อง internal mobility and career paths มากขึ้น
อืการเคลื่อนย้ายภายใน
ใช่ครับ คือการสร้างเส้นทางให้พนักงานสามารถย้ายทีมได้ เปลี่ยนบทบาทหรือลองทำงานในส่วนอื่น ๆ ภายในองค์กรได้ เพื่อให้เขาได้ค้นหาสิ่งที่ฟิตหรือเหมาะสมกับตัวเอง จริง ๆ ก่อนที่จะแบบมองหาโอกาสนอกองค์กรไปเลย
โอ้โห นั่นเป็นการเปลี่ยนมุมมองที่สำคัญเลยนะคะ จากเดิมที่อาจจะมองว่าไอ้เปลี่ยนงานบ่อยนี่ไม่ดีหรือเปล่า กลายเป็นการยอมรับว่าการค้นหาความเหมาะสมเนี่ยมันเป็นกระบวนการนะ
ใช่ครับ
แล้วองค์กรก็พร้อมจะสนับสนุนกระบวนการนั้นด้วย
ใช่ครับ
และมันยังเชื่อมโยงไปถึงวิธีที่เราวัดความสำเร็จและความสุขในการทำงานด้วยนะ
ยังไงคะ
จากเดิมที่อาจจะเน้นตำแหน่งหรือรายได้เป็นหลัก ตอนนี้หลายองค์กรเริ่มใช้ข้อมูลเพื่อวัดemployee engagement and wellness scores
อ๋อ ความผูกพัน ความสุข
ครับ ระดับความผูกพัน ความสุข แล้วก็สุขภาพจิตของพนักงาน เพราะเขาเชื่อว่าปัจจัยเหล่านี้แหละเป็นตัวบ่งชี้สำคัญของ productivity แล้วก็ความสำเร็จในระยะยาว ไม่ใช่แค่ตัวเลขผลงานสั้นๆ เข้าใจเลยค่ะ เพราะพนักงานที่มีความสุข ผูกพันกับองค์กรย่อมมีแนวโน้มที่จะทุ่มเท สร้างสรรค์ผลงานได้ดีกว่าอยู่แล้ว
แน่นอนครับ
ในแหล่งข้อมูลของเราเหมือนจะมีกรณีศึกษาที่ช่วยให้เห็นภาพการกล้าทิ้งความสบาย เพื่อ productivity ที่แท้จริงชัดขึ้นด้วยใช่ไหมคะ
มีครับ มีตัวอย่างสมมุติ 3 กรณีที่น่าสนใจมาก ๆ เลยครับ กรณีแรกคือ นักการตลาดผู้เบื่อหน่าย สมมติชื่อคุณ A นะครับ
ค่ะ คุณ A
เป็นนักการตลาดฝีมือดีเลย แต่รู้สึกหมดไฟกับบริษัทปัจจุบัน ที่แบบเต็มไปด้วยกฎระเบียบยุ้มหยิม ขาดความคล่องตัว แล้วก็ไม่มีอิสระในการสร้างสรรค์เท่าไหร่
อื ม หืม สถานการณ์คลาสสิกเลยนะคะ ที่คนเก่งๆ รู้สึกติดขัดเพราะระบบ แล้วคุณเอเลือกทางออกที่ productive อย่างไรคะ ตามแนวคิดที่เราคุยกัน
คุณ A ไม่ได้ทนอยู่ต่อนะครับ แต่เลือกที่จะประเมินสถานการณ์แล้วก็คุณค่าของตัวเอง แล้วก็ตัดสินใจอย่างเด็ดขาดเลย
เด็ดขาด
ครับ ซึ่งสะท้อนวิธีคิดแบบเยอรมันที่เราพูดถึงคือ ย้ายไปทำงานกับบริษัทสตาร์ทอัพที่มีวัฒนธรรมแบบ Agile
อ๋อ Agile
ครับ ที่เน้นความคล่องตัวให้อิสระในการทำงานสูง Agile ในที่นี้ก็คือแนวทางการทำงานที่เน้นการปรับตัวเร็ว ทำงานเป็นรอบสั้นๆ แล้วก็ให้ทีมตัดสินใจได้เองมากขึ้นนะครับ
ค่ะ
ผลลัพธ์คือ ในสภาพแวดล้อมใหม่เนี่ย คุณ A ใช้เวลาทำงานน้อยลงด้วยซ้ำครับ
เหรอคะ
แต่กลับสร้างสรรค์แคมเปญที่ประสบความสำเร็จได้มากกว่าเดิมถึง 3 เท่า
โห 3เท่าเลย
ใช่ครับ เพราะได้ทำงานที่ตรงกับสไตล์ แล้วก็ได้ปลดปล่อยศักยภาพเต็มที่จริง
โอ้โห ผลลัพธ์ชัดเจนมาก ๆ เลยค่ะ บทเรียนจากกรณีนี้ก็คือ productivity สูงสุดเนี่ย ไม่ได้มาจากแค่การทำงานหนักอย่างเดียว
ๆ ไม่ใช่เลย
แต่มาจากการที่ทักษะ skill ได้มาเจอกับความมุ่งมั่น will ในสภาพแวดล้อมที่เหมาะสม fit จริง
ถูกต้องครับ ใช่เลย 3 อย่างนี้ต้องมาพร้อมกัน ทีนี้มาดูกรณีที่ 2 กับดักความมั่นคง
ๆ กับดักความมั่นคง
คุณบีทำงานในตำแหน่งเดิมมานาน 10 ปี เงินเดือนดี มั่นคง แต่ไม่มีความท้าทายใหม่ ๆ เลย
ค่ะ
รู้สึกเหมือนทำงานไปวันๆ เริ่มเฉยชา แล้ว productivity ก็ค่อยๆ ลดลง ลดลง
อันเนี้ยก็น่าจะโดนใจหลายคนเลยนะคะ ที่ติดอยู่ใน comfort zone เพราะความมั่นคง แต่ลึกๆ แล้วรู้สึกว่าชีวิตมันขาดสีสันหรือการเติบโตไป คุณบีจัดการกับกับดักนี้ยังไงคะ
คุณบีเลือกที่จะกล้าเริ่มต้นใหม่อีกรูปแบบหนึ่งครับ คือยอมลดเงินเดือนลงเล็กน้อย
อ้าว ลดเงินเดือน
ครับ เพื่อเปลี่ยนสายงานไปทำในตำแหน่ง Project Manager ในอุตสาหกรรมใหม่ที่ตัวเองสนใจ แล้วก็ต้องเรียนรู้เยอะมาก
ค่ะ
แม้ว่ารายได้เริ่มต้นจะลดลง แต่ความตื่นเต้นที่ได้เรียนรู้สิ่งใหม่ ๆ ความท้าทายเนี่ยทำให้คุณบีรู้สึกมีพลัง มีชีวิตชีวา แล้วก็กลับมา productive อีกครั้งในบทบาทใหม่นี้
โห กรณีนี้ก็ให้บทเรียนที่น่าสนใจไม่แพ้กันเลยนะคะ มันบอกเราว่าบางครั้งความท้าทาย การเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ นี่แหละ คือเชื้อเพลิงสำคัญเลยของ productivity ในระยะยาว
ใช่เลยครับ
แม้ต้องแลกกับความสบายหรือความมั่นคงบางอย่างไปบ้าง ซึ่งการลงมือเปลี่ยนของคุณบีนี่ก็สะท้อนถึงการลงมือทำแบบญี่ปุ่นที่เน้นการปฏิบัติจริงด้วยหรือเปล่าคะ
ใช่ครับ การลงมือทำเลยความรู้สึกว่าได้พัฒนาตัวเองเนี่ยเป็นปัจจัยสำคัญมากจริง ๆ ครับ และกรณีสุดท้าย การเจรจาขอบเขตงานคุณซี
คุณซี
ไม่ได้รู้สึกเบื่องานนะครับ แต่ปัญหาคือถูกมอบหมายงานที่ไม่ตรงกับความถนัดหรือความเชี่ยวชาญของตัวเองอยู่เรื่อย
อ๋อ อ
ทำให้ทำงานได้ช้า รู้สึกเครียด และผลงานก็ออกมาไม่ดีเท่าที่ควรจะเป็น
อืม แบบนี้ถ้าเป็นวิธีคิดเดิมๆ ก็อาจจะก้มหน้าก้มตาทำไป แต่คุณซีเลือกทางอื่น
คุณซีเลือกที่จะไม่ลาออกครับ แต่ใช้ความกล้าอีกแบบหนึ่ง คือการนัดพูดคุยอย่างเปิดอกกับหัวหน้าเลย
กล้าคุยกับหัวหน้า
ครับ เพื่อขอปรับเปลี่ยนขอบเขตความรับผิดชอบ หรือที่เรียกว่า job redesign โดยเสนอให้เน้นงานในส่วนที่เธอทำได้ดี และก็สร้างคุณค่าได้สูงสุดจริงๆ
ค่ะ
ซึ่งหัวหน้าก็เห็นด้วยนะครับ ผลก็คือคุณซีสามารถทำงานที่ถนัดได้อย่างรวดเร็ว มีคุณภาพสูงขึ้นมาก ความเครียดลดลง และก็รู้สึกดีกับงานมากขึ้นเยอะเลย
กรณีนี้สำคัญมากเลยนะคะ มันตอกย้ำว่าการเริ่มต้นใหม่ไม่จำเป็นต้องหมายถึงการเปลี่ยนงานเสมอไป
ไม่จำเป็นครับ
การกล้าที่จะสื่อสาร เจรจา แล้วก็ปรับเปลี่ยนบทบาทภายในองค์กรเดิม ให้มันสอดคล้องกับจุดแข็งความต้องการของเรา ก็ถือเป็นการเริ่มต้นใหม่ที่ทรงพลังได้เหมือนกัน
ใช่เลย เป็นการใช้ทั้งความกล้าในการเปิดประเด็น และก็ความชัดเจนในการเสนอทางออกด้วย
เป็นประเด็นที่คมคายมากครับ การสื่อสารอย่างสร้างสรรค์เพื่อหาทางออกร่วมกันเนี่ย ก็เป็นส่วนสำคัญของการสร้าง productivity ที่ยั่งยืน ทั้งสำหรับตัวเราเองแล้วก็สำหรับองค์กรด้วยครับ
แล้วในแหล่งข้อมูลของเรามีเครื่องมือหรือคำถามชวนคิด ที่จะช่วยให้เราสำรวจตัวเองในเรื่องนี้ได้ชัดเจนขึ้นด้วยใช่ไหมครับ เหมือนเป็นภาคปฏิบัติของการลงมือทำแบบญี่ปุ่นเลย
มีครับ เป็นแบบฝึกหัดที่น่าสนใจแล้วก็ทำได้จริงด้วยนะครับ ลองเริ่มจากคำถามแรกเลย คุณค่าที่ไม่สามารถต่อรองได้ non-negotiables
คุณค่าที่ต่อรองไม่ได้
ครับ ให้ลอง list มาเลย 3 สิ่งสำคัญในชีวิตที่เราไม่สามารถยอมแลกได้จริง ๆ เช่น เวลาที่มีคุณภาพกับครอบครัว
อืม
การได้ออกกำลังกายสม่ำเสมอ หรือการมีเวลาส่วนตัวสำหรับเรียนรู้สิ่งใหม่ ๆ
ค่ะ แล้วลองถามตัวเองอย่างซื่อสัตย์เลยว่า งานปัจจุบันเนี่ยกำลังทำให้เราต้องละเลยสิ่งเหล่านี้อยู่หรือเปล่า
โห เป็นคำถามที่ชวนให้หยุดแล้วก็ทบทวนจริง ๆ นะคะ ถ้างานที่เราทำมันขัดแย้งกับคุณค่าหลักในชีวิตของเราอย่างต่อเนื่องเนี่ย มันก็ยากนะคะที่จะมีความสุข หรือทำงานได้อย่างเต็มศักยภาพในระยะยาว
ยากมากครับ คำถามต่อมาคือ การตรวจสอบสมดุลพลังงาน
สมดุลพลังงาน
ครับ ในแต่ละวันลองประเมินคร่าวๆดูว่า พลังงานของเราถูกใช้ไปกับความรู้สึกแบบ ตื่นเต้น มีส่วนร่วมหรือมุ่งมั่นกับงานกี่เปอร์เซ็นต์
อ๋อ
แล้วก็ถูกใช้ไปกับความรู้สึกหงุดหงิด เบื่อหน่าย หรือฝืนใจทำกี่เปอร์เซ็นต์
ค่ะ
หากสัดส่วนหลังเนี่ยมันสูงอย่างต่อเนื่อง นั่นแหละครับ สัญญาณเตือนว่า productivity ของเรากำลังถูกกัดกร่อน
อืม การลองวัดพลังงานในลักษณะนี้น่าจะช่วยให้เห็นภาพชัดขึ้นนะคะว่า เรากำลังลงทุนเวลา แรงกายแรงใจไปกับอะไรอยู่แล้วมันคุ้มค่าหรือเปล่า
ใช่ครับ เห็นภาพชัดเลย
คำถามสุดท้ายเหมือนจะเกี่ยวกับการวางแผนเพื่อการเปลี่ยนแปลงใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เขาเรียกว่าแผนสำรองสำหรับการเปลี่ยนผ่าน
แผนสำรอง
ครับ หากเริ่มรู้สึกว่า เอ๊ะ อาจจะถึงเวลาที่ต้องกล้าเริ่มต้นใหม่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนงานหรือปรับบทบาทก็ตาม ลองวางแผนคร่าวๆดูครับว่า ในอีก 3-6 เดือนข้างหน้าเนี่ย เราจะเตรียมความพร้อมในด้านไหนบ้าง เช่น พัฒนาทักษะที่จำเป็น สำรวจตลาดงาน หรือเตรียมความพร้อมด้านการเงิน
อืม
การมีแผนเนี่ย มันจะช่วยลดความกังวล แล้วก็เพิ่มความมั่นใจ ซึ่งอันนี้ก็สะท้อนถึงการวางแผนอย่างรอบคอบตามแนวคิดแบบเยอรมัน ก่อนที่จะลงมือทำนะครับ
จริงค่ะ การตัดสินใจเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่มันควรมาพร้อมกับการเตรียมตัวที่ดี ไม่ใช่การตัดสินใจด้วยอารมณ์อย่างเดียว
ถูกต้องครับ
นอกจากคำถามแล้วมีคำคมหรือข้อคิดที่น่าสนใจจากแหล่งข้อมูลนี้ไหมคะ
มีสองข้อคิดที่น่าสนใจมาก ๆ ครับ อันแรกมาจากคุณคันสมิตะ ผู้เขียนหนังสือแนวคิดญี่ปุ่นนะครับ
ค่ะ
กล่าวไว้ประมาณว่า ความสำเร็จที่แท้จริงไม่ได้มาจากการทำในสิ่งที่รักเสมอไป แต่อาจมาจากการรักในสิ่งที่เราทำได้ดีเยี่ยม
อืม
ซึ่งตีความได้ว่า บางทีเราควรจะโฟกัสไปที่การค้นหาสิ่งที่เราทำได้ดีจริง ๆ มีพรสวรรค์หรือแบบทุ่มเทพัฒนาจนเชี่ยวชาญมากๆ แล้วก็เรียนรู้ที่จะรักและภูมิใจในกระบวนการนั้น
เป็นมุมมองที่ชวนให้คิดต่อนะคะ ไม่ใช่แค่ไล่ตามสิ่งที่รักอย่างเดียว แต่คือการพัฒนาสิ่งที่ทำได้ดีให้มันยอดเยี่ยมไปเลย แล้วความรักความพึงพอใจอาจจะตามมาทีหลัง
ใช่ครับ อาจจะมาทีหลังก็ได้ อีกอันนึงเป็นคำกล่าวที่ทรงพลังมาก ๆ ของ Howard Thurman
ค่ะ
นักปรัชญาและนักสิทธิพลเมืองเขาบอกว่า อย่าถามว่าโลกต้องการอะไร จงถามตัวเองว่าอะไรทำให้คุณรู้สึกมีชีวิตชีวา แล้วจงออกไปทำสิ่งนั้น เพราะสิ่งที่โลกต้องการคือคนที่มีชีวิตชีวา
โอ้โห อันนี้ลึกซึ้งมากค่ะ มันเหมือนกับบอกว่าจุดเริ่มต้นของการสร้างประโยชน์ให้โลกเนี่ย คือการค้นหาสิ่งที่จุดประกายความมีชีวิตชีวาในตัวเราก่อน
ใช่เลยครับ
เพราะเมื่อเรามีพลัง เราถึงจะสามารถมอบสิ่งดีๆ ให้คนอื่นให้โลกรอบตัวได้
ถูกต้องครับ ต้องเริ่มจากตัวเองก่อน
นอกเหนือจากข้อคิดเหล่านี้แล้ว เหมือนแหล่งข้อมูลยังให้ขั้นตอนที่นำไปปฏิบัติได้จริงทันทีด้วยใช่ไหมคะ3ขั้นตอนเพื่อเริ่มกระบวนการเริ่มต้นใหม่ในระดับที่พอจัดการได้
ใช่ครับ เป็น actionable steps เลย
เยี่ยมเลยค่ะ เป็นการนำแนวคิดมาสู่การลงมือทำแบบญี่ปุ่นจริง ๆ มีอะไรบ้างคะ
ขั้นตอนที่ 1 นะครับ จัดทำรายการสิ่งที่ดูดพลัง Energy Drain List
รายการสิ่งที่ดูดพลัง
ครับ ในสัปดาห์ที่จะถึงนี้ลองจดบันทึกเลย งานหรือกิจกรรมในแต่ละวันที่ทำให้เรารู้สึกหมดพลัง เหนื่อยล้าโดยไม่จำเป็น หรือรู้สึกว่าไม่สร้างคุณค่าจริง ๆ สัก 5-10 อย่าง
อืม
พอเห็นรายการแล้ว ลองพิจารณาดูว่ามีงานไหนที่เราสามารถลด ละ เลิก หรือมอบหมายให้คนอื่น หรือปรับปรุงกระบวนการได้บ้างไหม
เป็นการเริ่มต้นที่ดีเลยค่ะ คือการระบุตัวการที่ทำให้พลังงานเรารั่วไหลออกไปก่อน ก่อนที่จะไปคิดเรื่องใหญ่
ใช่ครับ หาจุดรั่วก่อน ขั้นตอนที่ 2 ลองใช้การสัมภาษณ์เพื่อหาข้อมูลภายใน Internal Informational Interview
สัมภาษณ์ภายในองค์กร
ครับ ถ้าเริ่มรู้สึกไม่พอใจกับบทบาทปัจจุบัน แต่แบบอาจจะยังไม่พร้อมเปลี่ยนงานทันที ลองนัดพูดคุยสบายๆกับเพื่อนร่วมงานในแผนกอื่น ที่เราอาจจะชื่นชม หรือหัวหน้างานในสายงานที่เราสนใจ เพื่อสอบถามข้อมูลเกี่ยวกับงานของพวกเขา ความท้าทาย โอกาส หรือวัฒนธรรมในทีมนั้นเป็นยังไง
อ๋อ
การสัมภาษณ์แบบนี้เรียกว่า informational interview นะครับ คือเน้นการขอข้อมูลเพื่อเรียนรู้ ไม่ใช่การไปสมัครงาน
ค่ะค่ะ เข้าใจค่ะ
วิธีนี้มันช่วยให้เราได้สำรวจความเป็นไปได้ในการปรับเปลี่ยนบทบาทภายในองค์กร ก่อนที่จะตัดสินใจมองหาข้างนอกนะครับ
เป็นทางเลือกที่น่าสนใจมากเลยค่ะสำหรับคนที่ยังเห็นคุณค่าในองค์กรเดิม แต่อยากหาความท้าทายใหม่ๆ หรือสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมกว่าเดิมภายในองค์กรเอง
ใช่ครับ เป็นการสำรวจภายในก่อน และขั้นตอนที่ 3 กำหนดเส้นตายของการอดทน
เส้นตายของการอดทน โหชื่อแรงเหมือนกันนะคะ
ครับ คือถ้าเรากำลังอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่ productive อย่างชัดเจนเลยนะฮะ แล้วก็ได้พยายามแก้ไขเบื้องต้นแล้ว แต่มันยังไม่ดีขึ้น
ค่ะ
ลองกำหนดกรอบเวลาที่ชัดเจนให้ตัวเองเลยเช่น อีก 6 เดือน
6 เดือน
ครับว่าถ้าสถานการณ์ยังไม่เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น หรือไม่สามารถหาทางออกที่เหมาะสมกว่านี้ได้ เราจะตัดสินใจดำเนินการขั้นต่อไปอย่างเด็ดขาด
เช่น
เช่น เริ่มหางานใหม่ หรือยื่นเรื่องขอย้ายทีมอย่างจริงจัง
อ๋อ
การกำหนดเส้นตายเนี่ยมันจะช่วยผลักดันให้เราวางแผนแล้วก็ลงมือทำอย่างจริงจัง ไม่ใช่แค่ทนไปเรื่อยๆ อย่างไม่มีกำหนดนะครับ
การมี deadline ส่วนตัวแบบนี้ช่วยเปลี่ยนจากความรู้สึกว่าเป็นฝ่ายตั้งรับ รอให้สถานการณ์ดีขึ้นเอง มาเป็นการควบคุมสถานการณ์แล้วก็กำหนดทิศทางด้วยตัวเองมากขึ้นนะคะ
ใช่เลยครับ
เหมือนเป็นการใช้ความเด็ดขาดแบบเยอรมันในการกำหนดกรอบเวลา แล้วก็เตรียมพร้อมลงมือทำแบบญี่ปุ่นเมื่อถึงเวลา
ถูกต้องครับ มันคือการเปลี่ยนจากการแค่ตอบสนองต่อปัญหา มาเป็นการออกแบบอนาคตการทำงานของเราเชิงรุกเลย
ทั้งหมดที่คุยกันมาทำให้เห็นภาพชัดเจนขึ้นมากเลยนะคะว่า แนวคิดกล้าที่จะเริ่มต้นใหม่ในบริบทของ productivity เนี่ย มันไม่ใช่แค่เรื่องของการหนีปัญหาหรือความไม่พอใจชั่ววูบ
ไม่ใช่เลย
แต่มันคือการบริหารจัดการพลังงาน ทรัพยากร แล้วก็เส้นทางอาชีพของเราอย่างมีกลยุทธ์ เพื่อให้เราสามารถทำงานที่สอดคล้องกับคุณค่า สร้างผลกระทบ แล้วก็รู้สึกมีชีวิตชีวาได้จริง ๆ
ใช่ครับ แหล่งข้อมูลที่เราสำรวจกันมา สรุปไว้อย่างน่าสนใจมากครับว่า productivity ที่แท้จริงเนี่ย ไม่ใช่แค่การทำอะไรให้เสร็จเยอะๆ
อืม
แต่คือการมีชีวิตการทำงานที่มันเติมเต็มด้วยพลังงานและความหมาย อย่าปล่อยให้ตัวเองติดอยู่กับการทำงานเพื่อรอแค่วันหยุดสุดสัปดาห์อย่างเดียว
ค่ะ
การกล้าที่จะค้นหา ปรับเปลี่ยน หรือแม้กระทั่งเริ่มต้นใหม่ เพื่อหาสภาพแวดล้อมหรืองานที่ใช่สำหรับเราจริง ๆ เนี่ย อาจจะเป็นการตัดสินใจที่ productive ที่สุดที่เราสามารถทำได้เลยครับ
เพราะอย่างกรณีคุณ A ที่เราคุยกัน พอได้ไปอยู่ในที่ที่ใช่ มีอิสระ มีความท้าทายที่เหมาะสม ผลงานก็ดีขึ้นแบบก้าวกระโดดเลย
ครับผม
โดยที่อาจจะไม่ได้รู้สึกว่าพยายามหนักขึ้นด้วยซ้ำแต่เป็นเพราะพลังงานมันไหลลื่นไปกับสิ่งที่ทำ
นั่นแหละครับ คือพลังของการทำงานที่สอดคล้องกับตัวตน และสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมครับ มันส่งผลมาก
เอาละค่ะ จากที่เราสำรวจแนวคิดนี้กันมาทั้งหมด มันสะท้อนให้เห็นอะไรบ้างคะ ดูเหมือนว่า productivity ในความหมายที่ลึกซึ้งแบบนี้เนี่ย มันเชื่อมโยงอย่างแยกไม่ออกเลยกับความเข้าใจในคุณค่าส่วนบุคคลของเรา
ๆ ครับ
ความพึงพอใจในสิ่งที่ทำ และที่สำคัญมากๆ คือ ความกล้าหาญที่จะแสวงหา หรือแม้กระทั่งสร้างสภาพแวดล้อมและบทบาทที่ทำให้เราได้ใช้ศักยภาพอย่างเต็มที่
มันจึงไม่ใช่แค่เรื่องของการทำอะไรให้ได้มากขึ้น เท่านั้น
ค่ะ
ไม่ใช่แค่ปริมาณ
แต่คือการทำในสิ่งที่สำคัญและตรงกับความเป็นเรามากขึ้นด้วย
มีอีกมุมหนึ่งที่น่าขบคิดต่อนะครับ คือบางทีนอกเหนือจากการที่เราจะค้นหาจุดที่เรียกว่างานที่ใช่ หรือสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมเพียงครั้งเดียวแล้วจบไปเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ไอกระบวนการที่เราต้องคอยประเมินสถานการณ์ปัจจุบันอยู่เรื่อยๆ ปรับเปลี่ยนกลยุทธ์ แล้วก็กล้าที่จะเริ่มต้นใหม่ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กหรือใหญ่ อยู่เรื่อยๆตลอดเส้นทางอาชีพของเรานี่แหละ
อืม
อาจจะเป็นสุดยอดของการฝึกฝน productivity ด้วยตัวมันเองเลยก็ได้
อ๋อ ตัวกระบวนการนี้แหละคือ productivity
ใช่ครับ เพราะมันคือการปรับจูนตัวเองให้สอดคล้องกับโลกภายใน แล้วก็โลกภายนอกที่มันเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลานะครับ
เป็นมุมมองที่น่าสนใจมากค่ะ การปรับตัวและเริ่มต้นใหม่ ไม่ใช่แค่เหตุการณ์ณจุดใดจุดหนึ่ง แต่เป็นกระบวนการต่อเนื่องของการเรียนรู้และพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆ
ครับผม
ขอบคุณมากเลยค่ะสำหรับการร่วมสำรวจแนวคิดเรื่อง productivity ในมิติที่ลึกซึ้ง แล้วก็เชื่อมโยงกับชีวิตจริงในวันนี้ หวังว่าการพูดคุยของเราจะเป็นประโยชน์ แล้วก็จุดประกายความคิดใหม่ๆ ให้กับผู้ฟังได้นำไปปรับใช้กันนะคะ